วิกฤตน้ำมันแพงทุกวัน อยากมีเงินเหลือ ทางเลือกที่ดีที่สุดติดตั้งแก๊ส LPG
สวัสดีครับ แต้มครับ จากเชียงใหม่ครับ วันนี้มาตรวจสภาพที่มงคลครับ ใช้รถมาประมาณเกือบเกือบ2 ปีแล้วครับ ออกรถตั้งแต่ป้ายแดงแล้วก็ติดมาตั้งแต่ช่วงแรกๆเลยครับไมล์ประมาณ1,100ใช้มาจนถึงตอนนี้ก็ประมาณ140,000โลกว่าแล้วก็ ใช้งานได้ปกติครับ อัตราเร่งทุกอย่างปกติหมด ประหยัดรถ Mitsubishi Xpander ครับ ปัญหาหลังการติดตั้งไม่มีครับ ก็มีช่วงแรก ๆ ที่ต้องปรับจูนกันช่วงประมาณ10,000 20,000โลแรกครับ หลังจากนั้นก็ไม่มีเลย ก็เข้ามาเช็คระยะปกติ เปลี่ยนกรองตามรอบตามอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมว่าสมัยนี้ รถติดแก๊สมันพัฒนาไปไกลแล้วครับ พวก เขาเรียกว่าอะไรอะระบบของแก๊สนะครับ มันพัฒนาไปไกลแล้วไม่เหมือนแต่ก่อน มันเดี๋ยวนี้มันมีการแบบปรับจูนอัตโนมัติอะไรพวกนี้ขึ้นมา มันก็ทำให้สมรรถภาพรถมันดีขึ้นประหยัดขึ้นครับ อยู่ได้นานขึ้น แล้วก็อยู่ที่เรื่องของการบำรุงรักษาอะไรพวกนี้ครับ ถ้าเข้ามาเช็ค ตามระยะมันแล้วก็ดูแลมันมันก็จะอยู่ได้นานขึ้นอะไรประมาณนี้ผมใช้รถก็หลักๆ คือก็ ทำทัวร์อยู่ที่เชียงใหม่ครับ แล้วก็ เดินทางไกลเดินทางบ่อยครับเนี่ยเพิ่งมาจากเชียงใหม่เลย ขับมาถึงเมื่อเช้านี่แล้วก็ ตอนบ่ายก็มา service ที่นี่ครับ ขับมา service ที่นี่ตลอดไม่เคยไป service ที่อื่นเลย
ขับมา service ที่นี่ตลอด ไม่เคยไป service ที่อื่นเลย
ก็รู้สึกดีครับ ตอนแรกก็หาข้อมูลมาหลายที่เหมือนกัน มีหลายที่ในกรุงเทพ แล้วสุดท้ายก็มาจบที่นี่ครับ เพราะว่าดูจาก รีวิวใน Google Map ด้วย หรือว่า เสียงของพวกพี่ๆแท็กซี่ที่เขาเคยมาติดตั้งก็ ลองสอบถามดูจนแบบ พอใจแล้วก็เลยเลือกที่นี่ครับ ตรงปกครับ ไม่มีอะไรที่ไม่ตรงปกก็บริการดีสวิตดีทุกอย่างครับ ทั้งพนักงานทั้งช่างทั้งอะไรครับ มีอะไรก็แจ้งเขาได้ว่าตรงนี้มีปัญหาหรือว่าอะไรพวกนี้ครับ สามารถแก้ไขได้ ถ้าใครยังกังวลเรื่องการติดตั้งแก๊สลองเข้ามาปรึกษาที่นี่ดูก่อนก็ได้นะครับ เขามี ทีมงานที่คอยให้คำแนะนำอะไรพวกนี้ครับ ทีมช่างทีมอะไรเข้ามาคุยกันก่อนได้ครับ มงคลเซอร์วิสครับ อยู่ตรงแถว
มงคลออโต้เซอร์วิสมาที่เดียวจบครบทุกบริการ
ศรีนครินทร์ครับผม ครับผม
ให้เราได้ดูแลรถของคุณแล้วคุณจะไม่ผิดหวัง รับประกันความปลอดภัยสูงสุด